ปัญหาสนิมขึ้นรั้วสนิมขึ้นเหล็ก
ซื้อสีอะไรดีถึงจะหยุดสนิมได้
สวัสดีคร
ครัับ
บ วันนี้เรานะครับก็มาอยู่กับซื้อสีอะไรดี อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ
มาเร็วมากแล้วก็อยู่กับผมคุณหนุ่มนะครับแล้วก็คุณหมีนะครับดำเนินรายการเหมือนเดิม
ครับผม ครับ วันนี้เราก็ปัญหาของเจ้าของบ้านนะคุณหนุ่ม
อืม
คือมีส่วนบ้านมีรั้วบ้าน หรือมีโครงเหล็ก
อ่า
ที่อยู่อยู่ไปแล้วเกิดสนิมขึ้น
ใช่
สนิมขึ้น
มัน
ถ้าเดิมเนี่ยต้องทำยังไง ปกติเนี่ยสนิมขึ้นแล้ว
โอ้โห ยุ่งยากมาก
กัดเหล็ก
ค่อยๆขัดใช่ไหมขัดจนสนิมออกแล้วเราถึงค่อยกันสนิมทาสนิมทับแล้วค่อยทาสีน้ำมันทับ
ต้องขัดจนถึงเหล็กเลยใช่ไหม
ใช่ไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาว่าสนิมขึ้นมาอีกแต่จริงๆมันยากมากเลยนะกว่าจะขัดสนิมออกเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่ยุ่งยากสำหรับงานเจ้าของบ้านมาก
ใช่ แล้วถ้าจะไม่ทำอ่ะ
โอ้โหถ้าไม่ทำสนิมก็จะลามไปเรื่อยๆคราวนี้ปัญหาใหญ่เลยเพราะว่าโครงสร้างทำปุ๊บเนี่ยจะเอาสีอะไรมาทาทับชั่วคราวไม่ลงกันสนิมก็ทำไม่ได้อีก
ครับ
อืม
ซึ่งปัญหารั้วขึ้นสนิมหรือมันมีบางจุดนะ เช่นเหล็กดัดนะ
อ๋อเหล็กดัด
อ่าเหล็กดัดเนี่ยชอบขึ้นสนิมนะครับ หรือเหล็กโรงรถอะไรชอบขึ้นสนิม
อืม
ตอนนี้บริษัทสีเนี่ยเขาผลิตสีที่เขาเรียกว่าสีหยุดสนิม
อืม
เป็นการสนิมชนิดพิเศษที่เอาไว้หยุดสนิมได้
ก็คือทาทาทับสนิมได้เลยโดยที่ไม่ต้องขัดถูกไหมครับ
จะพูดว่าไม่ต้องขัดก็ไม่ถึง เอาเขาเรียกว่าเอากระดาษทรายลูบให้มัน
อ่า
ให้กันให้สนิมมันหลุดบ้างนะ
นิดนึงอ่ะทำความสะอาดหน่อย
อย่าอย่าแบบ อย่าถึงกับเขาเรียกอะไรนะ ไม่ทำอะไรเลยอ่า
ทาเลย <laughs> อืม
อย่าถึงขนาดนั้นเลยก็คือ
ใช่ใช่ใช่
เอาถ้าเกิดสมมติว่าคุณเพื่อนๆนะครับ จะ ดี ไอ วาย ทำเองก็คือเอากระดาษทรายขัดพอหยาบหรือว่าจะให้ช่างทำ
อ่าขัดใส่ขัดเหล็กเนาะขัดใส่ขัดเหล็ก
ก็คือเอากระดาษทรายขัด พอหยาบหยาบพอให้สนิมอะไรที่มันลอกๆได้ปลิวออกไป แต่ว่าเราไม่ต้องตะลุยจนถึงเนื้อเหล็ก
ใช่อ๋อปัญหาปัญหานี่คลาสสิกมากนะอันที่จริงนะคุณหมีเสริมนิดนึงคือประเทศไทยเราเนี่ยคือฝนฝนตกก็ถือว่าเยอะสี่ห้าเดือนเนาะสี่ห้าเดือนแล้วฝนลงมาเนี่ยแล้วรั้วบ้านส่วนใหญ่มันไม่ใช่ปูนล้วนไงมันจะมีเหล็กขึ้นมาเป็นรั้วเป็นเป็นช่องลมเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะยังไงยังไงสนิมเนี่ยมันเกิดคู่กับงานพวกนี้อยู่แล้ว
นะครับ ใช่ อ่า ครับ อ่า เหล็ก ยิ่งถ้าเราพื้นการสนิมไม่ดีมันก็จะมาเยอะ
ใช่ ใช่อ่ะ
ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีเขาเรียกว่าสี อีพ็อกซี่มาสติก
อืมเป็นยังไงครับ
ที่เรียกว่าเอามาหยุดสนิมได้
อืม
ทาปุ๊บ แล้วก็คือการสนิมโดยที่สนิมอ่ะ ทับไปได้เลยโดยที่ สนิมมันจะไม่โผล่ขึ้นมาใหม่
อ่า
อ่า ซึ่งแบบง่ายที่สุดนะอาจจะวงเล็บว่าทนทานนะ
ง่ายที่สุดเลย
ทนสูงกว่าสีกันสนิมทั่วไป แต่ว่าง่ายที่สุดแต่ทนน้อยหน่อย
อืม
ก็คือสี อีพ็อกซี่ส่วนเดียว
ส่วนเดียวอ๋อ
อ่า คุณหนุ่มลองโชว์ซิว่ามันคือสินค้าอะไรอ่ะ
ควักเลยไหมควักเลยไหม <laughs> เตรียมอันนี้เตรียมมาอันนี้คือ ทีโอ
อ่า
เอ เนาะรุ่นรัดชิลรัดชิลเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากนะครับ
Rust Shield ครับผม
แล้วก็มีหนึ่งส่วนผสมใช้งานค่อนข้างง่ายอ่ะคุณวิเสริมหน่อยครับ
อ่า ตัวนี้เขาเรียกว่า อีพ็อกซี่ส่วนเดียวหนึ่งส่วนผสม ก็ซื้อตัวนี้ไปก็เอาสีน้ำมันทาทับได้เลย ทาตัวนี้ทับ ตัวนี้แห้งเร็ว ชั่วโมงครึ่ง
แห้งเร็วชั่วโมงครึ่งเองก็ทาทับได้ละ
อ่า ทาเป็น อีพ็อกซี่ส่วนเดียว ก็ใช้งานง่าย
อืม
นะ ใช้งานง่าย จุดเด่นของเขาคือใช้งานง่าย แต่ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันทนทน คือตัวนี้ความเป็นส่วนเดียวใช่ไหมอีพ็อกซี่ส่วนเดียว
ครับ
ความทนมันจะสู้อีพ็อกซี่สองส่วนไม่ได้
อืม
อีพ็อกซี่สองส่วนเนี่ย ถ้าจะอัปเกรดขึ้นมา มีตัวอะไรบ้างครับคุณหนุ่ม
โอ้โห
หาตัวนี้เก็บไปก่อนนะอ่ะ
ถ้าเอาของทีโอเอ อ่ะตัวนี้เก็บไปก่อนนะ
เอาตัวนี้เก็บไปก่อน
ตอนนี้อีกตัวนึงที่ขายดีมากๆ แล้วก็งานโครงการหลายๆโครงการใช้เช่นพวกปั๊มน้ำมันใช่ไหมมันเป็นเสาโครงเหล็กหรือว่าเสาอากาศวิทยุทั่วไปอะไรเงี้ยที่เป็นภายนอก แล้วก็ทาตัวนี้ก่อน แล้วก็ทาสีน้ำมันหรือเป็นสีโพลียูรีเทนทับเนี่ยก็จะเป็นของทีโอเอ
ครับ
เหมือนกัน
ครับ
ชื่อรุ่น Rustec
รัสเทค
Rustec
อ่าไหนงัดขึ้นมาสิครับสีรัสเทคอยู่ด้านนู้นอยู่ด้านนู้น
อยู่อยู่ตรงนั้นโอ้อยู่ด้านนี้แหมวันนี้เราเตรียมอุปกรณ์มาเยอะนะครับอ่าอย่างที่คุณหมีบอกเลยมันจะเป็นสองส่วนผสมนะครับส่วนส่วนสองส่วนผสมก็คือตัวแกลลอนสีเนี่ยจะเป็น part A ก็คือตัวตัวเนื้อสีนะครับแล้วก็ส่วนกระป๋องเล็กเนี่ยก็คือ part B หรือว่าตัวเร่งแข็งตัวเร่งแข็งหรือว่า
อ่าตัวเร่งแข็งอ่า
hardener ก็คือเวลาใช้เนี่ยแบ่งใช้แบ่งผสมเพราะเราถ้าผสม part B ลงไปแล้วเนี่ย มันจะมันจะแข็งใน สี่ถึงหก ชั่วโมงดังนั้นเวลาใช้ก็แนะนำแบ่งใช้แบ่งผสม
อ่า
นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดซื้อไปทาที่บ้านเนี่ยนะครับ ถ้าพื้นที่ใหญ่ก็ซื้อแกลลอนนี้ไปเลยแต่ว่ามันมีไซส์เล็กก็ขายนะ
อืม
ไซส์หนึ่งส่วนสี่แกลลอนก็มีขาย
หนึ่งสี่อ่าบางทีเป็นแทนปัญหานิดเดียวก็ทานิดเดียว
ฮะ ตัวนี้ทนกว่า
อ๋อทนกว่าเยอะเลยอันนี้คือตัวมาตรฐานที่โครงการ
ทนกว่าตัวเมื่อกี้ ครับ อีพ็อกซี่มัส
นิยมใช้กัน
พวกนี้เขาเรียกว่า อีพ็อกซี่มาสติก
อืม
มันมี อีพ็อกซี่มาสติก มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ปกติสี อีพ็อกซี่ ทั้งหลายทาทับสีน้ำมันไม่ได้ เพราะมันจะไปกัดทำให้สีน้ำมันลอกล่อน
อืม
หรือสีกันสนิมเก่าลอกล่อน
อืม
แต่สี อีพ็อกซี่มาสติก ครับคุณหนุ่ม มันทาทับได้
โอ้โหแล้วทาทับได้หลายหลายพื้นผิวด้วยนะคุณหมี
อ่า ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก
โลไอโลหะต่างๆนะ
อ่า อ่า เหล็ก เหล็กชุบซิงค์นะเหล็กชุบกัลวาไนซ์เนี่ย
อืม
สอง สองผลิตภัณฑ์เนี้ยใช้ได้ดีเลยใช่
ได้หมด รางน้ำก็มีนะคุณหมีบางทีรางน้ำก็ใช้พวกสแตนเลสพวก
อ่า ครับ
เอ่อมีเนียมธรรมดาอย่างเงี้ยนะตัวนี้ก็ทับได้
อ่า ก็ตัวนี้ ตัวนี้ทาทับสแตนเลสได้ แต่สแตนเลสจริงๆแล้วเขาไม่ค่อยให้ทาสีทับกัน เพราะว่า
อืม
สแตนเลสมันเป็นตัวที่ทาสีทับยาก
ยาก
ก็เน้นกันที่ เหล็กกับเหล็กชุบซิงค์เนี่ยสองตัวนี้เป็นตัวหลัก
ใช่
อ่ะ
ฟิล์มฟิล์มหนามากบอกเลยแต่แล้วต้องใช้ทินเนอร์เฉพาะของมันนะ
อ่ะ ฟิล์มหนามาก เพราะสอง เพราะนั้นกลุ่มพวกนี้จะทาแล้วหยุดสนิมเลย แปลว่าทาแล้ว ทาง่ายๆนะครับ แล้วก็สนิมที่รั้วบ้านของคุณเนี่ย
อ่า
เพื่อนๆเนี่ย
อืม
ก็จะไม่กลับมาในระยะเวลาหนึ่งเลย
อืมผมผมผมเสริมนิดนึงคุณหมีในเรื่องว่าคอนเซ็ปต์ของตัวนี้ใช่ไหมถามว่าทำไมมันถึงเอ่อทาทับสนิมได้เพราะว่าเดิมเนี่ยถ้าเราทาอะไรโดยทับสนิมไปเลยเนี่ยสนิมมันมันมันจะทำให้สีตัวนั้นลอกออกมาและสนิมมันก็ยังไม่ตายด้วยแต่ตัวเนี้ยมันนอกจากกันสนิมแล้วมันลงไปบนพื้นผิวใช่ไหมมันกัดพื้นผิวเพื่อยึดเกาะเนี่ยคือคุณสมบัติที่โดดเด่นของพวกสีตระกูลกันสนิมมาสติกอันนี้มาอีกยี่ห้อหนึ่งละ
อ่ะ อ่า เบเยอร์รัสการ์ดอ่า
เบเยอร์รัสกา
ก็เทียบเท่ากัน
อ่าเบ
สองตัวนี้เทียบเท่ากันเทียบเท่ากัน
เบเยอร์ส่งเข้าประกวดอ่าเบเยอร์ส่งเข้าประกวด
เพราะฉะนั้นเราบอกว่า เฮ้ย มีแต่ ที โอ เอ ขายอย่างเดียว
อืม
ไม่ใช่นะครับ เบเยอร์ก็มีขายนะครับชื่อเบเยอร์รัสการ์ดอ่า
อ่า เบเยอร์รัสกาอันนี้ก็ขายดีหลายๆโครงการก็นิยมใช้นะครับ
ครับ อ่า แต่ว่า
มีมีอีกไหม
มีอีก มีอีก อ่ะ คุณหนุ่มเก็บสองตัวนี้ไป
อ่า
เรามี
วันนี้เรามี
ตัวใหม่สินค้าใหม่
ส่งเข้าประกวดเยอะมาก
Epoxy Mastic รุ่นใหม่ของโจตันนะฮะ
โอ้โห
ตัวนี้ชื่อว่า
สองส่วนผสมเหมือนกัน
Easy Prime สังเกตไหมว่าเพื่อนสองตัวนี้เขามีส่วน
Easy Prime
A กระป๋องใหญ่ส่วน B กระป๋องเล็ก
อ่า
เวลาผสมเนี่ยเขาจะบอกว่า
สี่ลิตรกับหนึ่งลิตรโดยประมาณ
ผสมกันเนี่ยมันต้องครึ่งสมมติว่าผสมครึ่งกระป๋องใหญ่ก็ต้องผสมครึ่งกระป๋องเล็ก
อ่า
บางทีช่างหน้างานงง
อืม ใช่เลย
โจตันเขาก็เลยออกส่วน A กับส่วน B ขนาดเท่ากันมา
อืม หนึ่งต่อหนึ่งเลย
นะฮะเป็น Easy Prime ก็คืออยู่เทียบเท่าเกรดเดียวกันก็คือมีคุณสมบัติต่างๆเหมือนกันหมด
อ๋อ ตามชื่อเลยนะ Easy
อ่า Easy Easy ก็คือทาทับรั้วเหล็กที่บ้านนะครับเหล็กดัดได้ที่ทาทับสนิมแล้วก็หยุดสนิมได้
<laughs> อืม
แล้วก็ยังทาทับได้หลากหลายนะฮะทั้งสีน้ำมันก็ทาทับได้อย่างนี้ทำได้เหมือนกัน
อืม อืม
แต่ว่าไอ้
มีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ
ไอ้ไอ้ไอ้สองตัวนี้ส่วน A กับส่วน B นี่ขนาดเท่ากันเนี่ยคุณหนุ่มว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสีย
จริงๆก็ถือเป็นเป็นข้อดีในแง่ของว่าไม่ต้องจำมาก แต่มันก็มีข้อเสียนะ
อ่า
มันก็ยุ่งมันมันเยอะ <laughs> ยุ่งยากนิดนึง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะงงว่าอันไหนส่วน A ส่วน B ถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าใครเคยใช้แล้วเขาถ้ารู้ว่า
อ่าใช่
B คือตัวเล็ก
อ่า
ก็เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดของผู้ผู้ใช้งาน
เปลี่ยนวิธีคิดใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าทาทับสนิมได้เหมือนกัน แล้วแต่ชอบแบรนด์ไหนเนาะ
อ่ะอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นสีอันสนิมอีพ็อกซี่มาสติกที่ทาปุ๊บเราก็เอาสีน้ำมันมาทาทับได้
อืม ใช่ใช่
ทั้งหมดเนี่ยทั้งสามตัวนี้ก็เป็นของที่เรียกว่าดีละ
ดีดีมากละอ่ะว่าไปดีมากละ
แต่เรามีแนะนำสีที่หยุดสนิมได้รุ่นท็อป
มีรุ่นท็อปอีก อันนี้ยี่ห้อไหนส่งเข้าประกวดดีครับ
คือรุ่น แพงสุดๆอ่า
อ่า นี่เลยวะเดี๋ยว
อ่ะเก็บพวกนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ประกอบฉากนิดนึงแล้วกันนะ
อ่ะ อ่าเก็บอันนี้ก่อน
อ่า <laughs> ตัวนี้เลยโอ้โห
ตัวนี้ฮะตัวนี้ฮะเขาเรียกว่าสีเป็นรุ่นแรกนะเป็นรุ่นแรกที่ออกมาคือสีหยุดสนิมได้รุ่นแรก
อืม
ก็คือสีกันสนิมโจตามาสติกแปดเจ็ด
อืมโหนี่ขายดี ขายดีมาก
ตัว
เก่าแก่
เนื้ออลูมิเนียมอ่ะสีโจตามาสติกแปดเจ็ดนี่มันมีเนื้อสีกับเนื้ออลูมิเนียมถ้าคุณจะเอารุ่นท็อปคือเนื้ออลูมิเนียม
อ๋อ อืม
สิ่งที่ได้มามากกว่าไอ้พวกนี้คือมันแช่น้ำได้
อืม
ถ้าเหล็กคุณแช่น้ำนะครับเช่นเหล็กที่เอาไปทำอยู่ตรงตะแกรงบ่อ
เสาเนอะ
เสาแช่น้ำโป๊ะแล้วบ้านใครมีศาลาที่โครงเหล็กอยู่ตรงน้ำ
เสาที่แช่อยู่ในน้ำอ่ะเรือนนั่นเรือนนี้อาคารเบาๆอืม
นะครับหรือรั้วที่ชอบรดน้ำใส่มันทุกวัน
อืม
เนี่ยรดน้ำใส่มันทุกวันเนี่ยใช้อันนี้
หรืออยู่ใกล้พวกแบบคลองแม่น้ำอ่ะมีไอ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 น้ำ
อ่ะ ไอ้น้ำเนี่ยใช้ตัวนี้ดีกว่าโจตามาติกแปดเจ็ดอลูมิเนียม
มาตลอด อ๋อ เพราะว่ามันมีผงอลูมิเนียมทำให้เนื้อสีมัน solid มากนะ
ครับแล้วก็ตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะถ้าพวกโป๊ะเรือพวกอะไรก็ใช้ได้นะครับโป๊ะเรือท่าน้ำนะครับอ่าหรือใครมี
อืม ใช่ใช่จำได้งานเรืองานเรือลูกค้างานเรือถามหาเยอะ
บ่อเลี้ยงปลา
อืม
อ่าบ่อเลี้ยงปลามีต้องมีงานเหล็กที่อยู่ตรงบ่อเลี้ยงปลาทำนู่นทำนี่เนี่ยเลย หยุดสนิมได้แช่น้ำได้ อันนี้ท็อปสุดๆ เขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ
อ่ะ
อย่างดี
ก็คือโจตันนี่เขาก็ดังพวกสีอุตสาหกรรมโดยเฉพาะสีทาเรืออยู่แล้วนี่ก็เป็นตระกูลที่เขาโดดเด่นโดดเด่นมาก
ใช่ ครับ แปดเจ็ด คืออะไร ทำไมโจตันพลาสติกต้องมีเลข แปดเจ็ด ด้วย หวยจะออก แปดเจ็ด หรือเปล่าครับคุณหมี
อ๋อตึงตึงไม่ใช่นะครับ <laughs> นี่ก็แปดเจ็ดเนี่ยคือเหมือนเป็นเป็นเนื้อสีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์จากร้อยเนี่ยแปดสิบเจ็ดเนี่ยเป็นเป็นเนื้อสีตัวของมัน
อ่ะ เขาเรียกว่า เปอร์เซ็นต์ solid แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณคิดดูนะฮะ สีตัวนี้คุ้มมากๆ
ว้าว
มีเนื้อสีอยู่ถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เนื้อสีหนา ป้องกันสนิมได้ดีสุดๆ แล้วก็ทาอะไรก็ทับ เขาเรียกว่าทามันอะทับกับได้หลายผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำมันหรือสีอีพ็อกซี่
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวผมเสริมคุณหมีนิดนึงว่าอ่าสีตระกูลนี้เนี่ยถือเป็นสีกันสนิมค่อนข้างจะเป็นพรีเมียมมากแล้วคุณหมีลองแนะนำท่านผู้ชมหน่อยว่าเอ๊ะแล้วสีกันสนิมทั่วไปเทียบกับพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ความแตกต่างอย่างชัดเจนเนี่ยถ้าให้ฟันธงเลยเนี่ย
คือ คือสีพวกนี้มันเป็นสีงาน renovate ต้องพูดอย่างนี้
อืม
ถ้า ถ้าคุณซื้อบ้านมาตั้งแต่แรก
อืม
ได้เหล็กมาสร้างบ้าน เป็นเหล็กดำๆ เขาเรียกว่าเหล็กดำอะนะ
อืม
ที่ยังไม่เคยทาสีเลย ยัง virgin อยู่เนี่ย
ยัง virgin อยู่ซิงอยู่
ส- ส่วนมากเนี่ย เขาจะใช้สีกันสนิมธรรมดา
อ่า
ก็คือพวกกันสนิมแดง กันสนิมส้ม
ส้มเทาอะไรอย่างงี้อืม
ซึ่ง โดยสเปคเนี่ยเขาจะทากันสนิมแดงหนึ่งเที่ยว ส้มหนึ่งเที่ยว หรือสีกันสนิมส้มสองเที่ยว
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งพวกเนี้ยมันความป้องกันสนิมมันจะเพียงพอต่อการใช้งาน อันนี้คือสเปคบ้านมาตรฐานแบบบ้านหรูนะ
อืม
อย่างพวก
อืม
เอ่อ Land and House Q House เนี่ยเขาจะใช้อย่างเงี้ยก็คือจะใช้สีกันสนิม
อืม อืมยิ่งเป็นงานภายในก็จริงๆก็เพียงพอแล้วเนาะ
ส้ม สองเที่ยวหรือแดงส้มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โครงเหล็กหลังคาอะไรอย่างงี้นะอืม
พวกเนี้ยหรือไม่ก็ใช้ชุบเข้าไปเลย พอมันอยู่ได้
อืม
แต่ถามว่าไอ้พวกนี้คืออะไร ไอ้พวกรั้วหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีกันสนิมมาห่วยๆไง
อืม
กันสนิมแบบทามาชั้นเดียว ใช้กันสนิมถูกๆมา หรือคุณซื้อเขาเรียกอะไรอะครับ
ใช่
ซื้อตัวรู้เขาเรียกอะไรนะ กันขโมยเนี่ยอะไรนะอ่า
สำเร็จเหรอ อ๋อ รั้วเหรอ
เหล็กดัดแต่เดี๋ยวค่อย
อ๋อเหล็กดัดเหล็กดัด
อ่ะ เรามีเหล็กดัดนะ อยู่ดีก็จำไม่ได้ขึ้นมาซะงั้น
<laughs>
<laughs> ตัวเหล็กดัดเนี่ย บางทีเขาใช้สนิมโรงงานเขาก็ใช้กันสนิมถูกๆมา มันจะขึ้นสนิมเร็วกว่าเหล็กบ้าน
อืม อืม
อ่า มันก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นใช้กันสนิมพวกธรรมดาคืองานแบบสร้างใหม่
อ่า
แล้วก็ทาสองเที่ยว กันสนิมสองเที่ยว แต่ถ้างานที่มันคุณได้บ้านมาแล้วได้อะไรมาแล้ว คุณจะเอาพวกนั้นไปทาซ่อมอ่ะ คุณทำไม่ได้หรอก เพราะคุณขัดไม่ไหว
ทำไม่ได้ อ่าถูก
คุณต้องใช้สีพวกนี้มาซ่อมแซม
ค่อนข้าง ดี ไอ วาย
ใช่
ค่อนข้าง ดี ไอ วาย Do it yourself ได้ประมาณนึง
กับ กับมีอีกประเภทหนึ่งคือบ้านคุณเป็นโครงเหล็ก เท่ๆสวยๆ
อืม
แล้วคุณต้องการให้มันอยู่ทนทน คุณเอาไอ้พวกนี้ไปใช้ได้
อืม ลุยไปเลย
ใช่ไหมครับคุณเอาต้องการให้โครงเหล็กเท่ๆสวยๆทนทน
ครับ
คุณต้องเอาพวกนี้ไปใช้ หรือโครง
อืม
หรือ คุณทำโครงสร้างเหล็กอยู่ใกล้ทะเล
อืม
ใกล้คลองใกล้แม่น้ำคุณต้องเอาพวกนี้ไปใช้เพราะมันทนกว่านะครับ อย่างงาน
นี่ก็จริงมากเลย
อย่างงานสนามบินเนี่ย สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
โอ้นี่รัสเทคใช้เยอะมาก
รัสเทค คุณเห็นโครงเหล็กเขาไหมฮะที่มันขึ้นขึ้นเป็นสูงสูงไม่มีใครไปซ่อมหรอกฮะ
อืมใช่พวกนี้งานมันต้องแบบสิบปียี่สิบปีอะขึ้นไป
ใช่ไหมฮะก็ขี้เกียจไปซ่อม อ่ะอันนั้นอ่ะก็คือใช้ ที เอ รัสเทค
นี่จริงๆอย่าง Rustec เนี่ยก็สีมันจะออกสีเทาใช่ไหมครับแล้วก็ลูกค้าเรานะเอาเอางี้เราพูดเลยแล้วกันลูกค้าโฮมเพนเราเนี่ยที่ใช้ Rustec เยอะมีอยู่เจ้าหนึ่งใช้ประจำก็เป็นงานสเปคของปั๊มน้ำมันปากจาก ก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน
อ่า เพราะว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยมันเป็น
ท่อพวกนี้ท่อส่งน้ำมันทั้งหลายแหละ
ท่อ อืม
ต้องใช้เยอะ
เขาเรียกว่ามันมีไอน้ำมันมากัดสี
อืม
สีพวกอีพ็อกซี่เนี่ยมันทนไอน้ำมันได้มากกว่านะครับ
อืม
โอเค
แล้วก็มีมีรัสการ์ดนี่ก็มีงานสเปคนะส่วนน้ำลูกค้าที่เป็นส่วนน้ำเนี่ยใช้อยู่
ก็
ก็อย่างที่คุณหมีบอกแช่น้ำได้
ครับ แช่น้ำได้แช่น้ำได้ตัวนี้ครับ
ทั้งปี จริงๆอันนี้จะดีกว่า
คือ อันนี้จะดีกว่า อันนี้จะดีกว่า
อันนั้นน่าจะมีละอองน้ำเยอะเฉยๆอาจจะไม่ได้แช่น้ำอันนี้จะแช่น้ำได้ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะพวกนี้
ครับ
ราคาจะสูงกว่า สูงหน่อยนะแต่ว่าจริงๆคุ้มมากเพราะเป็นงานโครงสร้างอ่าอย่างตัวรัสรัส รัสชิวเนี่ยประมาณ พันหนึ่งบวกลบนะครับเก้าร้อยถึงพันหนึ่งแต่ถ้าเป็นพวกกลุ่มรัสเทค รัสการ์ดเนี่ยประมาณ พันกลางๆพันพันสามพันสี่แต่ถ้าเป็นตัวนี้เลยเนี่ยประมาณพันห้าขึ้นนะครับแต่พวกนี้อย่างที่คุณหมีบอกไปแล้วจะค่อนข้างพรีเมียมและใช้ทีเดียวนี่จบเลย
ครับ แต่โจตามาติกไม่แพงนะ
ไม่แพงถือว่าไม่แพง
เอ้ยเอ้ยถือว่าไม่แพงให้กับคุณภาพและยิ่ง
อืม
Easy Prime เนี่ยก็ถือว่าไม่แพง Easy Prime นี่ทั้งชุดนี่
อ่ะ โอ้ถูกมากไม่ถึงพันนะแต่ของเมื่อกี้ที่หนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันเนาะแล้วก็เสริมคุณหมีนิดนึงว่า
ไม่ถึงพันนะ Easy Prime เนี่ย ตัวนี้ตัวเนี้ย ไม่ถึงพันนะตัวนี้ไม่ถึงพัน
สีตระกูลนี้นะเราไม่แนะนำไม่ใช่ทินเนอร์ สาม เอ ผสมโดยเด็ดขาด เพราะว่ามันจะมันจะมีทินเนอร์เฉพาะของมันเพราะเนื้อสีมันค่อนข้างเข้มข้นถ้าเป็นเนื้อทินเนอร์ สาม เอ บางทีมันมันไม่สามารถละลายได้ได้เท่าที่ควรนะครับ
ต้องใช้ทินเนอร์ของเขา
ต้องทินเนอร์ของเขาอ่ะก็ โอ้แหม
ครับ
อันนี้เราก็เป็นตอนที่เราพูดถึงสีกันสนิมเกรดพรีเมียมที่ทาทับสนิมได้เลยแล้วก็ก็เป็นการขยายด้วยแหละว่าที่โฮมเพนของเราจาก อี พี ก่อนๆนั้นนี้จะพูดถึงสีน้ำใช่ไหมคุณหมี
ครับ
สีงานไม้สีภายในภายนอกใช่ไหมครับแต่วันนี้เรามาพูดถึงสีกลุ่มสีอุตสาหกรรมซึ่งก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่โฮมเพนเรามีสินค้า
ครับ
support กลุ่มลูกค้าเจ้าของเอ่อเจ้าของงานโครงการหรือว่าช่างผู้รับเหมาที่ทำงานพวกโรงงานพวกเอ่อใกล้ๆทะเลใกล้ๆเกี่ยวกับงานเรือนะครับคุณหมีก็เป็นเป็นอีกกลุ่มสินค้าหนึ่งที่ที่เรามีจำหน่ายอืม
ครับ อืม ครับ ครับ ก็พูดง่ายๆคือว่าถ้าจะซื้อสีแบบส่วนเดียวง่ายๆ เอาไปทำเองง่ายๆ ถ้าไม่ง่ายก็ Rust Shield
อืม
นะครับ ถ้าต้องการความคงทนขึ้นมาหน่อยก็ใช้ ที ยู เอ Rustec นะครับ Meyer Rust Guard หรือ
อืม
Jotun Easy Prime
อืม
ถ้าเอางานแช่น้ำได้ก็ไป Jotamastic แปดเจ็ด
อืม
นะครับก็วันนี้ก็พวกเรานะครับให้คุณหนุ่มฝากร้านนิดนึงนะครับ
อ่าก็ที่ Home Paint นะครับศูนย์สี่ครบวงจรเรามีทั้งหมด เจ็ด สาขานะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นตามหน้าจอนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อพวกเราได้นะครับที่ เบอร์โทร call center นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ หก สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ หก สี่ ห้า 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 นะครับ แล้วก็ช่องทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ at at H O M E P I P A I N T นะครับ at home paint นะครับ แล้วก็มีช่องทาง Facebook Fanpage Home Paint ช่องทาง Home Paint Outlet YouTube Channel นะครับ ซึ่งก็มีคลิปดีๆ คอย นำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ อย่าพลาดการติดตาม แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท โฮมเพนต์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ทีมงานพวกเรา Home Paint นะครับ ชาว Home Paint ตั้งใจทำนำเสนอ มีทั้งข้อมูลรายละเอียดสินค้า ดาวน์โหลดแคตตาล็อกก็ได้นะครับ เข้าไปดู คลิปรีวิวสินค้าต่างๆในเว็บไซต์ของเราได้นะคุณหมี
ครับผม โอเค ก็วันนี้นะครับพวกเราก็คงจะต้อง ลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ